กศน.อำเภอเมืองภูเก็ต จัดและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนสายสามัญ โดยจัดหาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย รวมทั้งพัฒนาบุคลากรด้านการสอนอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะส่งบุคลากรไปอบรม จัดให้บุคลากรไปศึกษาดูงานสถานที่ต่างๆ และกศน.อำเภอเมืองภูเก็ต ได้จัดอบรมเรื่องเทคนิคการสอนให้บุคลากรอยู่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งเน้นให้บุคลากรครู จัดกระบวนการเรียนการสอน ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ และสาระวิชา เพื่อให้นักศึกษานำความรู้ไปใช้ในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน และเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน โดยเน้นให้นักศึกษาเรียนรู้จากสื่อการเรียนรู้ เช่น หนังสือเรียน แนวข้อสอบ เอ็น เน็ต ของกศน เว็บไซต์ต่างๆ และศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุดประชาชนจังหวัดภูเก็ต กศน.ตำบล และสรช.ในพื้นที่ อีกทั้งครูผู้สอนได้เข้มงวดเรื่องเวลามาพบกลุ่มของนักศึกษา โดยได้ทำข้อตกลงเรื่องเวลาเรียน ถ้านักศึกษาขาดเรียนเกิน สาม ครั้งจะหมดสิทธิสอบในทันที ทำให้นักศึกษาเกิดความกระตือรือร้นในการมาเรียน และสถานศึกษาให้ความสำคัญเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา โดยได้จัดโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ในวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษา และในห้วงเวลาที่เกิดโรคระบาดโรคโควิด สิบเก้า นั้น สถานศึกษาไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้จัดติวเข้มออนไลน์ให้กับนักศึกษา ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษด้วย จึงทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษากศน.อำเภอเมืองภูเก็ต มีผลคะแนนการสอบวัดผลอยู่ในระดับที่ดีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในหลากหลายรายวิชา